มาพี่น้องไปหาเห็ดกลับมาอยากกินส้มส้มมันจะสุกแล้วเนาะแต่ก็ยังดีมีให้กิน เหตดเยอะมากเหตหูหนุไปเจอแกะนอนป่วยอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาข้าวเอาอาหารให้มันกินมาเดอ้อ สวร้อยเซบปเป็นปีเป็นชาติแล้วเนี่ยไม่ได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานไปเจอร้านแขกเมื่อวานนะป้าดีใจขนาดยังวะเห็นมะม่วง แต่งงานมา <laughs> อยู่ต่างประเทศเ no? <laughs> นาะบางคนก็เป็นมาดามีิลีเดอร์มาดัมรวยเป็นมาดามีิลี แะ่จ้องทำงานสามีมีเงินเดือนให้ใช้มีรถเบ้นขับโชคดีหรือบางคนก็โชคดีหรือเด้อชื่นใจคก บางคนก็เป็นมาดามก็จริงมีเงินใช้ก็จริงแต่ต้นด่าปันหมาก็มี่ราะด่าปันหมาวอดเอา <c oughs> อยากกินของไทยอยากกินปลาลาประแดกอยากกินส้มตำทำกินในบ้านไม่ได้นะคะบางคนน่ะ นูน่นออกไปกินข้างนอกบ้านนู่นแ็อย่างว่านเนี่ยอดเอาบ sure างคนก็แต่งงานมามีลูกด้วยกันก็มีปัญหาเลิกกัน บางคนก็มาก็มาทำงานแต่พ oh. ีก็เป็นกรรมกรก็ต้องทำงานช่วยกันแต่ก็คนไม่ได้ผัวมไม่รวยก็ต้องทำงานก็ มีความสุขดีมีงานทำมีเงินใช้ส่งบ้านส่งพ่อส่งแม่บางคนมาก็อเหมือนมาเป็นที่ข่าฝรั่งทำทุกอย่างเป็นอีเจ๋วว่างั้นถือไป คนไม่เคยมาก็อยากมาเนาะแต่มาแล้วก็มีโอกาสดีๆเยอะบางคนเลิกกันก็ได้แฟนใหม่ก็ได้คนดีไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้หญิงไทยเราเก่งนะอดทนก็อยู่นี่บุงคนทำงานมีเงินสกอบบ้านเป็นล้านล้านสิบล้านเปิดร้านสปาร้านนวดรวยยังรวยกันจริงๆเลยนะบางคนไม่เปิดก็เป็นเชเป็นลูกน้องเขาก็รวยได้เงินเยอะแยะ สิ l ก a e งนเ e ก e ่งเก่งๆั้นทุกคนนะต่อสู้ชีวิตเกินไปเพราะว่าต้องหาเงินส่งให้ทางบ้านเนาะพ่อแม่ลูกเต้าที่อยู่ทางบ้านก็ต้องส่งให้กินทุกคนก็ไปทูซ่วม ทำความสะอาดบ้านทํางานรับจ้างทําความสะอาดบ้านแต่เงินเดือนดีนะชั่วโมงละสิบห้ายูโรชั่วโมงละสิบห้ายูโรก็ตกเท่าไหร่อตกเท่าไหร่สาม สิบสิยูโรก็สามประมาณนะข้าครัสามร้อยาสิบเนีมูมเท่าไหร่อ่ะสิบหยูโรเท่าไหร่อ่ะฟิฟยูโรหามัสด <50 S 2> าลิมฟิฟทียูโรฮามัส <for> ปทายบาท <for> ปทยบาท500รน บบประมาณ15ยูโรย่าอินไทยบาทประมาณห้าร้อวันนึงนางก็ทำเอ่เดี๋ยวนะบ้บานรักสามชั่วโมง6ชั่วโมงอางทีไป ห้าร้อยใช่ห้าร้อยชั่วโมงละห้าร้อยคิดดูชั่วโมงละห้าร้อยบาททำวันละห้าหกชั่วโมงก็ห้าร้อยไปคูณถ้าให้มาวันละสองสามพันบาทแต่ค่าครองชี่ที่นี่มันแพงก็ต้องประหยัดเอา มีน้องคนหนึ่งทำงานละทำงานมะม่วงมันไม่ตอบแล้ว <Okay. S 1> ทำงานบ้านบ้างหลังก็ทำสองชั่วโมงบางหลังก็ทำสามชั่วโมงแล้วแต่ตีเขาข้าวเข,า,ขาวันละห้าชั่วโมงอนะนางทำอะ คนละสองพนห้าร้อยบาทได้เงินเยอะอจริงแล้วพวกแล้วพวกหมอนวดน,นะยิ่งได้เยอะรวยๆกันทั้งนั้นเลยเยอมผ้ายอยู่บ้าน เยีบผ้าอยู่บ้านแต่ก่อนพยันนาะวันหนึ่งสองร้อยยูโรยังทำได้เลยพยันมากเพลินเงินมากเดี๋ยวนี้เหรือเฮ้อไม่ค่อยมีงานด้วยมติดโควิดก็เลยเหมือนตกงานอะ่ะพอเปิดโควิดรอบแรกก็เลยไปลองไปหาสมัครงาน ร้านอาหารจีนตักอาหารนะนะเทคกอเว่ใจกองถ้าใครมาอยู่ที่นี่แล้วขยันประหยัดมีเงินไม่อดอะ่ะแล้วสวัสดิการที่ประเทศต่างประเทศเขา <if> ดีน return, เนาะ <You watch S 1> เขาเลีเเ้ยงคนตกงานรัฐบาลเขาเลี้ยงคนตกงานเขาไม่ให้ลำบากระเบียบกษียนส่งให้คนทางบ้านด้วยส่งให้พ่อให้แม่ <laughs> เดือนหนึ่งส่งทีก็โอเคอยู่มีหลายคู่นะมาอยู่บ้านนี้เลิกกันกัสามีไม่มีที่นอนก็มาอยู่บ้านนี้เออมาได้มาอยู่มาพักได้อะไรเงี้ยช่วยเหลือได้แต่ไม่มีเงินช่วยนะในที่อยู่ที่กิน สูข่าวไอ้กีนาก็ต้องไหนจะลูกอ่อนเนาะไหนจะไม่มีเงินไหนจะต้องส่งทางบ้านเมียก็ต้องไปหางานทำพอเมียทำงานก็จะต้องเอาเงินมาให้ผัวเป็นค่าใช้จ่ายอีกมันก็เลยมีปัญหา <c oughs> มีปัญหาก็เลยกันตอนนี้ชีวิตนางก็มีความสุขดีแล้วมีแฟนใหม่แล้วมีความสุขดีเลิกกันไม่เครียดตอนอยู่กับผัวจนจะเป็นโรกซึมเศร้า นนเครียดพูดไปร้องไห้ไปน่าเครียดบางคนก็เจอผั <laughs> วเจ้าชู้บางคนก็รวยมาดาเวังาอลังการ <laughs> มาก <laughs> ตัวมีปัญหาก็มาพักบ้านเราเลย